กราบสวัสดีนะครับพบกับผมตองนะครับในรายการ 10 เรื่องรู้ยั๊งอ่ะ 10 เรื่องรู้ยั๊งอ่ะของ 10 นักเตะค่าตัวแพงที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับไล่จากอันดับ 10 ไปจนถึงอันดับที่ 1 นะครับว่ามีใครบ้างนะครับต้องขอบอกว่าข้อมูลนี้มาจาก Transfer Market นะครับซึ่งเป็นค่าตัวที่บวก add-on ไปแล้วนะครับบางอันดับอาจจะสลับกับหลายๆสำนักนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องจ่ายนะครับ add-on พวกนี้นะครับอันดับมันเลยสลับกันนิดหน่อยนะครับผมขออิงจาก Transfer Market มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า
Okay.
10 นักเตะค่าตัวแพงที่สุดมีใครกันบ้างนะครับเพราะว่ามีนักเตะย้ายเข้ามาลิเวอร์พูลหลายคนมากเลยนะครับแล้วก็มาอัปเดตกันนะครับอันดับที่ 10 นะครับดิเอโกโจต้านะครับค่าตัว 38.4 ล้านปอนด์นะครับย้ายมาจากวูฟแฮมตันนะครับดาวเตะวัย 23 ปีเนี่ยครับค่าตัวถึง 38 ล้านปอนด์แล้วก็มาสวมเสื้อนะครับหมายเลข 20 ของลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มที่อยู่กับวูฟแฮมตันนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับฤดูกาล 2019-2020 เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีในรายการยูโรปาลีกนะครับทำไปถึง 9 ประตูจาก 14 เกมนะครับแต่ว่าทีมดันไปตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับส่วนฟอร์มในพรีเมียร์ลีกนะครับเขาก็ยิงเป็นว่าเล่นนะครับเช่นยิงแฮตทริกนะครับใส่เลสเตอร์ซิตี้นะครับแบบสุดมันเลย3-4นะครับแล้วฤดูกาลนั้นนะครับก็ลงไป 37 นัดทำไป 10 ประตู 7 แอสซิสต์นะครับฟอร์มดีแบบนี้นะครับลิเวอร์พูลเลยสอยมาร่วมทีมนะครับแต่ว่าในตำแหน่งนะครับด้วยตำแหน่งเนี่ยตอนนั้นในที่มาเนี่ยมีทั้งโมซาร่าซาดิโอมาเน่นะครับแล้วก็โรเบโตฟิร์มิโนทุกคนอยู่ในช่วง peak top form ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ดิโก้โจต้าเนี่ยมาเหมือนเป็นโจ๊กเกอร์นะครับเป็นอะไหล่สำคัญนะครับของเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ลงสนามเป็นตัวสำรองเรื่อยๆแต่ยิงเรื่อยๆเช่นกันนะครับเช่นเกมที่ลงมาในที 88 นะครับยิงอาร์เซนอล 3-1 นะครับหรือยิงเวสต์แฮม 2-1 นะครับในช่วงนาทีบาปนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับนี่ก็คือผลงานนะครับทำให้เรานึกถึงโอเล่กุนนาโซชานะครับของแมนยูไนเต็ดนะครับที่ชอบเปลี่ยนอารมณ์มาเป็น super sub นะครับตอนนี้นะครับเขาลงเล่นให้ลิเวอร์พูลทั้งหมด 113 นัดแล้วก็ยิงไป 41 ประตูแล้วก็ 15 แอสซิสต์นะครับถือว่าไม่เลวเลยนะครับนี่คือลงมาในตำแหน่งตัวสำรองด้วยซ้ำนะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่โรเบโต เฟอร์มิโนไปแล้วนะครับผมก็คิดว่าจำนวนนาทีนะครับต่างๆของดิโอโก้โจต้าหากเจ้าตัวไม่เจ็บนะครับจะเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับเพราะว่าในเกมที่เรานำหรือต้องการครองบอลนะครับดิโก้โจต้าสามารถลงมาเล่นเป็น false nine ได้นะครับนี่คือตัวที่มีประโยชน์1นะมีประโยชน์แน่นอน2เนี่ยคืออายุยังน้อยนะครับใช้งานได้อีกยาวนะครับเรายังจะอยู่กับโจต้า ต่อไปอีกยาวๆแน่นอนนะครับ คนที่2นะครับ ตอนนี้มีข่าวย้ายทีมไปซาอุนะครับ ซึ่งถ้าคลิปนี้ออกอาจจะย้ายไปซาอุเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟาบินโญ่ครับผม ฟาบินโญ่เนี่ยค่าตัว 38.7 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งเราซื้อมาจาก RS โมนาโกนั่นเองนะครับ ทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเป็นกองกลางตัวรับทีมชาติบราซิลนะครับ หัวโล้นๆนะครับฉายาพี่อ่างเถิดเทิงนะครับชาวไทยก็ตั้งมาเลย อยู่ในยุคโมนาโกที่รุ่งเรืองนะครับ กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ แล้วก็แบร์นาโตซินวานะครับ ที่คว้าแชมป์ลีกนะครับ แล้วก็ไป UCL รอบรองชนะเลิศนะครับ ปี 2017-2018 นะครับ แล้วลิเวอร์พูลก็ซื้อมาในปี 2018-2019 นะครับ ด้วยค่าตัว 38.7 ล้านปอนด์นั่นแหละนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในรอบ 30 ปีของเราเลยนะครับ แล้วก็พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2019 และ 20 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะย้ายทีมแล้วนะครับ แต่ว่ามีเด็กเข้ามาสอดแทรกเรื่อยๆนะครับ เช่นสเตฟานไบเซติดนะครับ แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วก็ยังลงสนามต่อเนื่องนะครับ ถึง 39 เกมนะครับ จะบอกโอ้ยหมอปลาไม่มีประโยชน์ไม่นู่นไม่นี่นะครับ แต่ลงไปถึง 39 นัดเลยนะครับ ฤดูกาลที่แล้วก็ยังเป็นคนที่มีส่วนสำคัญในแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับ ในการปัดกวาดเช็ดถูคู่ต่อสู้นะครับ ปัจจุบันนะครับลงไป 151 นัดทำประตูไป 8 ลูกนะครับ แล้วก็ 9 แอสซิสต์นะครับสำหรับฟาบินโญ่นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยฟาบินโญ่นะครับอาจจะย้ายไปที่ซาอุเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้เจ้าตัวโชคดีนะครับ ว่าครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลเคยมีมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ อันดับต้นๆนะครับของโลกอยู่ในทีมนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับฟาบินโญ่อันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 8 เนี่ยโหมีคนที่สมหวังนะครับกับค่าตัวสูง ก็ต้องมีคนที่ผิดหวังนะครับสำหรับคนนี้เนี่ยผมก็ใจชุ่มชื้นนะครับ ตอนที่เขาย้ายมานะครับ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับคริสเตียนเบนเตเก้นะครับเบนเตเก้ย้ายมาร่วมทัพแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว 39.9 ล้านปอนด์โคตรแพงนะครับ พอมาตอนนี้โคตรแพงนะตอนที่ได้นี่เว้ยถูกนังว่านนะครับคริสเตียนเบนเตเก้นะครับย้ายจากแอสตันวิลล่ามาเมื่อฤดูกาล 2015 ถึง 2016 นะครับแล้วก็มีออปชั่นมากมายนะครับ ซึ่งไม่ได้ add-on แน่นอนนะครับทำไป 10 ประตูแล้วก็ 6 แอสซิสต์เท่านั้นนะครับ ไม่ดีไม่พอสำหรับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็ไปซะไปคริสตัลพาเลซนะครับ ก็ล้มเหลวนะครับ ก็จะจบค่าตัวอยู่ที่ 39.9 ล้านปอนด์นะครับสถิตินะครับเขามาลงแบบว่าแชร์เว็บแชร์เว็บนะครับ 41 นัดไปประมาณขายขาดทุนนะครับ ประมาณ 24 ล้านปอนด์นะครับ แต่ที่มันตลกนะครับ พอมันย้ายไปคริสตัลพาเลซนะครับ มันยิง 2 ประตูให้คริสตัลพาเลซชนะลิเวอร์พูล2-1 เฉยเลยนะครับ ในฤดูกาล 2016-2017 นะครับก็ bye bye นะครับคริสเตียนเบนเตเก้มึงตอนอยู่ด้วยกันจะไม่ยิงนะครับอันดับที่ 7 กันแล้วนะครับคนนี้เพิ่งย้ายมาฤดูกาลที่แล้วนะครับทุกคนจำกันได้ดีนะครับสำหรับโคดี้กักโปนะครับค่าตัว 42 ล้านปอนด์นะครับสื่อหลายสำนักก็เอาไปชูเสื้อแมนยูเรียบร้อยครับเอ้ยไปแมนยู 65 ล้านไปทีมนู้นทีมนี้ 80 ล้านลิเวอร์พูลต้องได้ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านแน่นอนนะครับในเมื่อเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้ดียอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกนะครับปี 2022 นะทุกทีมหมายตาโคดี้กักโปแล้วก็เป็นข่าวว่าต้องเอามานะครับมาเป็นหน้าเป้าตัวหลักกวักมือเรียกนะครับแต่สุดท้ายนะครับมาลิเวอร์พูลได้ยังไงเท่านั้นยังไม่พอค่าตัวเพียงแค่ 42 ล้านปอนด์เท่านั้นมันถูกมากเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่อายุน้อยขนาดนี้นะครับเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามาถึงปุ๊บก็ยังอยู่ในระยะเวลาการปรับตัวนะครับเราต้องให้เวลาครึ่งถึง 1 ฤดูกาลนะครับเพราะตอนนี้ลงไปเพียง 21 นัดยิงไป 7 ประตูนะครับกับ 3 แอสซิสต์นะครับยังต้องมาปรับเปลี่ยนนะครับเพราะลิเวอร์พูลพยายามหา 3 ประสานใหม่นะครับหลังจากที่ซาร่ามาเน่แล้วก็ฟิมิโน่นะครับแยกทางออกไป 2 คนแล้วนะครับลิเวอร์พูลพยายามจะปั้น 3 ประสานยุคใหม่นะครับเป็นดีอาร์ตกักโปซาร่านะครับหรือดีอาร์ตกักโปดาวินอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องเชียร์กักโปกันต่อไปนะครับว่าให้ทำผลงานในฤดูกาลนี้ที่จะถึงนะครับและพาทีมไปถึงแชมป์พรีเมียร์ให้ได้เลยเฮ้ <laughs> ดูกูชอบกักโปมากเลยนะอันดับที่ 6 นะครับนี่คือตัวทายตัวแทนนะครับของซาดิโอมาเน่นะครับก็คือหลุยส์ดีอาร์ตเจ้าของเบอร์ 7 คนใหม่นะครับค่าตัว 47 ล้านปอนด์นะครับบางสำนักก็บอกว่า 50 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเราอิงจาก Transfer Market นะครับก็เขาย้ายมาจากปอร์โต้นะครับมีข่าวกับแมนยูนะครับเหมือนกักโปเลยนะครับตอนอยู่ปอร์โต้นี่คือจี๊ดเลยจี๊ดจี๊ดเลยนะครับถ้าใครได้ดูคลิปเบอร์ 7 นะครับทั้ง 10 คนนะครับผมก็จะพูดเรื่องราวของหลุยส์ดีอาร์สไว้ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปหาฟังกันได้นะครับเกี่ยวกับเบอร์ 7 ทั้ง 10 คนของลิเวอร์พูลนะครับไปย้อนดูได้เลยนะครับเขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขายังประสบปัญหาบาดเจ็บนะครับลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับตอนนี้ลงไป 21 นัดนะครับทำได้ 5 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ผมคิดว่าฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยคือฤดูกาลที่ 3 นะครับของหลุยส์ดีอาร์สและได้รับเบอร์ใหม่นะครับซึ่งเป็นเบอร์อาถรรพ์นะครับยังไม่มีใครทำผลงานได้ดีเลยนอกจากเจมส์มิลเนอร์นะครับก็มาสานเบอร์ 7 จากท่านรองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะผมเชียร์เต็มที่เลยนะหลุยส์ดีอาร์สเชียร์อย่างเดียวครับอย่าให้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเลยอยู่ช่วยทีมยาวๆทั้งฤดูกาลนะครับอันดับที่ 5 นะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนาบีเกต้านะครับนี่คือผอ.นะครับโรงพยาบาลคนล่าสุดนะครับของลิเวอร์พูลนะครับก็ต่อจากเตียโก้ฮันตาล่านั่นแหละครับไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะครับเป็นกองกลางเนี่ยครับที่ตอนนั้นผลงานดีมากตอนอยู่ที่อาร์เบไลซิกนะทุกคนน่ะแบบโอ้ ฉันอยากได้นะครับทุกทีม อยากได้เกต้าหมดนะครับแล้วก็ย้ายมาเซ็นมาทั้งที่เจ็บรู้ทั้งรู้นะครับว่าเขาย้อมแมวก็ยังจะเอามาในปี 2018 นะครับตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยที่เขาลงสนามเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบมากๆของแฟนๆลิเวอร์พูลเสมอนะครับแต่ว่าร่างกายเขามันไม่ไหวและเขาอยู่กับลิเวอร์พูลมา 5 ฤดูกาลลงเล่นได้แค่ 129 เกมนะครับทำไป 11 ประตูแล้วก็ 6 แอสซิสต์นะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ตัดใจปล่อยให้แวร์เดอร์เบรเมนนะครับในเยอรมันนะครับปล่อยฟรีไปเลย ไปอยู่โรงพยาบาลที่เยอรมันละกันนะครับก็ประมาณนี้ไปเลยนะครับเสียใจเฮ้ยนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ล้มเหลวล้มเหลวนะครับมาต่อไปกันเลยครับเบอร์ 4 นะครับคนนี้นี่แม่งโคตรคุ้มโคตร cool เจ้าของเสื้อตัวนี้เลยนะครับก็คืออลิสันเบเกอร์นะครับค่าตัว 56 ล้านปอนด์นะครับนี่คือนายด่านของ RS Roma นะครับโคตรหล่อโคตรเท่นะครับมาด้วยเขานะครับย้ายมาเป็นค่าตัวสถิติอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลเลยนะครับตอนนั้นว่าทุกคนแบบว่าลิเวอร์พูลประสบปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูมาตลอดมีแต่ผู้รักษาประตูแบบเอ้ยชั้น A ชั้น B ชั้น C บวกทั้งนั้นเลยคริสโตเฟอร์เคิร์กแลนด์นะครับสกอตคาสันเดวิดเจมส์ซานเดอร์เวสเตอร์เฟลนะครับเป็นมือสองมืออะไรกะโหลกกะลาของประเทศอื่นๆทั้งนั้นเลยก็เลยตัดสินใจมาพ่อหมีมาอยู่ด้วยกันนะครับโหแล้วผลงานนะครับทุกอย่างมันตอบโจทย์ด้วยผลงานในสนามทั้งนั้นเลยนะครับอาริสันเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีแล้วก็เรื่องการปิดมุมการเปิดบอลนะครับการจ่ายให้เพื่อนนะครับเขาติดทีมยอดเยี่ยมนะครับของอังกฤษพรีเมียร์ลีกในปี 2020 และก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรนะครับปีนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับสถิติฤดูกาลนี้นะครับ 2022 ถึง 2023 เนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ว่าอาริสันเบเกอร์สามารถเก็บ clean sheet เป็นอันดับที่ 3 นะครับในพรีเมียร์ลีกนี่คือสุดยอดแล้วนะครับการเซฟถึง 71% เซฟได้ 107 ลูกนะครับจากการลง 150 นัดนะครับนี่คือคุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทองมาครับมาถึงคนที่ 3 นะครับโดมินิกซูบอสไลนะครับเพิ่งย้ายมาจากอาร์เบไลซิกนะครับสำหรับกัปตันทีมชาติบัลแกเรียคนนี้ยังไม่ได้ลงสนามสักแมตช์นะครับมาสดๆมาซิงๆเลยนะครับก็จะได้เดินทางกับทีมนะครับไป pre-season ที่เยอรมันนะครับแล้วก็สิงคโปร์นะครับแล้วก็กลับไปเปิดฤดูกาลนะครับสำหรับนักเตะคนนี้เนี่ยเราได้ทำเรื่องนะครับ10 เรื่องรู้ยังอ่ะเกี่ยวกับเบอร์ 8 คนใหม่นะครับโดมินิกโซบอสไลนะครับไว้ด้วยนะครับอย่าลืมย้อนไปดูนะครับนั่นคือประวัติคร่าวๆนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยผมขอสรุปเลยนะว่าโดมินิกโซบอสไลเนี่ยเป็นคนที่ vision สุดยอดนะครับทั้งจ่ายและยิง เท่าๆกันนะครับ ก็เหมือนกับ attacking midfield นะครับ ที่มีvision ดีในการจ่ายบอล และก็การจบสกอร์ที่สุดยอดนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็แบกเบอร์ของกัปตันไว้บนบ่านะครับ อย่าเป็นเหมือนหมายเลข 8 คนก่อนนะครับ ก็คือนาบิเกต้าซึ่งอยู่แต่โรงพยาบาล ขอให้เอาอย่างหมายเลข 8 ที่เจ้าตัวสักไว้บนข้อมือนะครับ ก็คือคำพูดของสตีเฟนเจอราร์ดนั่นเองนะครับ ให้สุดยอดเหมือนเจอราร์ดไปเลยนะครับสำหรับโซบอสไลถึงอันดับที่ 2 นะครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเวอร์กิลฟันไดนะครับ ค่าตัว 75 ล้านปอนด์แม้ในหลายสำนักนะครับในหลายเว็บจะให้เขาคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่า 10 เรื่องรู้ยังของเราเนี่ยรวม add-on ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยอันดับสลับกันนิดหน่อยนะครับ แต่เรื่องความคุ้มค่านะผมบอกเลย เนี่ยคืออันดับหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้โหเวอร์กิลฟันไดมาคุ้มอะไรขนาดนั้น นี่คือกองหลังดีกรีอันดับ 2 นะครับ ของบัลลังก์ดอร์ปี 2019 และ 20 แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมของโลกนะครับ World 11 นะครับ แล้วเขาก็ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์สถิติในเกมรับปี 2018 ถึง 2019 นะครับ เคลียร์บอลอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก บล็อกคู่แข่งอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก แย่งบอลกลับมาอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก ชนะการดวล1ต่อ1อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก ชนะลูกกลางอากาศอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่งบอลสำเร็จอันดับหนึ่งในตำแหน่งกองหลังของพรีเมียร์ลีก นี่มันการันตีนะครับเวอร์กิลฟันไดเนี่ยคือผู้ชายที่สุดยอดนะครับ แล้วผมก็เคยเจอเวอร์กิลฟันไดเนี่ยคือ friendly มากๆนะครับ แล้วก็เห็นแฟนบอลยืนรอยืนอะไรก็เดินเข้ามาหานะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่ไม่ถือตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับแฟนบอลทุกคนนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆประทับใจจริงๆนะครับสำหรับเวอร์กิลฟันไดอันดับที่1นะครับเป็นขวัญใจของผมในตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ number 9 นะครับ หลายๆคนจะรู้ว่าผมชอบโรนัลโด R9 แล้วก็ชอบผู้เล่นที่ใส่เบอร์ 9 นะครับ เช่นโรเบโตเฟอร์มิโนแล้วตอนนี้ดาวินมาแบกเบอร์ 9 ไว้บนบ่าเบอร์ของตำนานที่อมตะของลิเวอร์พูลนะครับ เช่นเอียนรัตล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับ โอ้โห นี่เลยมาสานต่อตำนานสำหรับดาวินนูเยสนะครับค่าตัว 85 ล้านปอนด์ หลายๆสำนักอาจจะบอกว่า เฮ้ย นี่มัน 60 ล้านเองนะครับ เท่าโซบอสไลแหละ อันนี้เอามาอิงจาก Transfermarkt นะครับ ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ กองหน้าอุรุกวัยคนนี้นะครับ ฟอร์มโดดเด่นมากกับเบนฟิก้าในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและในโปรตุเกสลีกนะครับ ลงเล่นไป 57 นัด ยิงไป 32 ลูก 14 แอสซิสต์ถล่มทลายนะครับ เจอร์เกนคล็อปบอกมานี่ลูกมานี่ กวักมือเรียกเลยว่า โอ้โห เราต้องปรับทีมแล้ว หลังจากเราเล่น false nine มา เรานู่นเรานี่เราต้องมีหน้าเป้าแล้วนะครับซึ่งหน้าเป้ามายืนเพะอย่างนี้สถิติอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลแรกกับลิเวอร์พูลลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ29 นัดยิงไป 9 ประตู และก็ 3 แอสซิสต์นะครับสำหรับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยลงไป 8 นัดยิงไป 4 ประตูนะครับก็ผลงานยังไม่ค่อยเข้าตาตะจอร์ดนะครับตะคอปเท่าไหร่ในการหน้าเป้าเมื่อเราขายฟอร์สไนไปทำให้เจอร์เก้นคล็อปแม่งไปซื้อหน้าเป้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือโคดี้กักโปนะครับคราวนี้โอ้โหแข่งกันมันแน่นอนฤดูกาลหน้านะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้เราเสริมทัพกันได้สุดยอดและเราอาจจะเสียตัวหลักๆตัวเก๋าไปเยอะมากนะครับเช่นเจมมิลเนอร์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราได้เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่นะครับฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้เมื่อแก่ฟอร์มมันตกเราไปซื้อเด็กเอามาปั้นเอามาทำทีมใหม่นะครับเราก็เชียร์วนเวียนอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วนะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามีมาก็ต้องมีไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟอร์มในฤดูกาลหน้านะครับอาจจะยังไม่ใช่ตัวตัดสินนะครับเพราะหลายๆคนยังเป็นผู้เล่นใหม่มาอยู่ในแผนทำทีมใหม่อาจจะได้ดีในสักถ้วยหนึ่งเราก็จะลุ้นไปด้วยกันนี่ก็ฝากด้วยนะครับคือ10นักเตะที่ค่าตัวสูงที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับตั้งแต่มีสโมสรมาเลยแล้วเรารอดูว่าใครจะมาทำลายสถิติของดาวินนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันก็ฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับทั้ง
Okay.
YouTube นะครับกด sub เลย Facebook ช่อง I am Legend นะครับลงข่าวเดี๋ยวมีนักฟุตบอลไทยคนไหนมาก็จะอัปเดตนะครับหรือช่องทาง IG นะครับTwitter นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับถ้ามีพูดคุยสอบถามเนี่ยโดยตรงนะครับทัก LINE แอดมาได้เลยนะครับก็ @iamlegend นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากรายการด้วยนะครับ10เรื่องรู้ยั๊งอ่ะถ้าอยากรู้เรื่องไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับไม่ต้องเกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ